ทนายอัจฉริยะ ไอ คิว ห้าศูนย์ศูนย์ หายตัวไปหลังเปิดโปงคอร์รัปชัน ใครคือคนที่อยู่เบื้องหลัง เขากลับมาเพื่อทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแต่ในวิธีที่คุณคาดไม่ถึง ในขณะที่คุณกำลังฟังเรื่องราวนี้ คุณจะพบว่าไม่มีอะไรที่เหมือนเดิม เรื่องราวการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ได้จบลงง่ายๆ แต่เพียงแค่เริ่มต้น คุณเชื่อหรือไม่ว่าความยุติธรรมจริงๆ อาจอยู่ในมือของคนที่คุณไม่เคยคาดถึง อย่าพลาดคลิปนี้จะทำให้คุณรู้ว่าไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ จุดจบที่คุณคาดไม่ถึงกำลังรอคุณอยู่ กดติดตามและดูจนจบความจริงจะทำให้คุณตะลึง แน่นอนครับด้านล่างคือเรื่องราวแนวลุ้นระทึกในภาษาไทยตามหัวข้อ ทนาย ไอ คิว ห้าศูนย์ศูนย์ ช่วยนักโทษที่ถูกใส่ร้าย และส่งตำรวจเลวๆไปติดคุกแทน โดยมีการแบ่งบรรทัดทุกประโยค ใช้ภาษาสร้างความตึงเครียด และดำเนินเรื่องสู่จุดไคลแม็กซ์ที่ช็อกหรือไม่สบายใจอย่างค่อยเป็นค่อยไป ฝนกระหน่ำลงบนพื้นถนนเหมือนเสียงกลองแห่งความจริง ไฟสลัวในห้องขังสะท้อนเงาของชายคนหนึ่งบนกำแพงเย็นเฉียบ เขาชื่อรวิพัฒน์ นักโทษที่ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต ทั้งที่ในคืนเกิดเหตุเขานั่งกินข้าวอยู่กับแม่ ไม่มีใครฟัง ไม่มีใครเชื่อ มีเพียงกล้องวงจรปิดที่หายไปอย่างลึกลับในวันถัดมา และตำรวจที่ปิดสำนวนเร็วเกินจริง จนกระทั่งทนายคนหนึ่งเดินเข้ามาในคุก ชายคนนั้นชื่อ คิริน เขาไม่ใช่ทนายธรรมดา เขาคืออัจฉริยะที่สอบผ่านเนติบัณฑิตตั้งแต่อายุ สิบหก มี ไอ คิว ห้าร้อย ตามที่คนในวงการเรียกขาน เขายิ้มมุมปาก สบตากับรวิพัฒน์ผ่านลูกกรงเหล็ก แล้วพูดเพียงแค่ประโยคเดียว ผมจะไม่แค่ปล่อยคุณออกมา แต่ผมจะลากคนที่ใส่ร้ายคุณเข้าคุกแทน วันแรกของการพิจารณาคดีใหม่ ศาลเต็มไปด้วยนักข่าว คิรินยืนสงบนิ่งในชุดสูทดำ ถือแฟ้มเพียงแฟ้มเดียวในมือ เขาขอเวลาเพียง สิบห้า นาทีจากศาล เปิดคลิปวิดีโอหนึ่งบนจอมอนิเตอร์ เสียงในวิดีโอเป็นของตำรวจที่รับผิดชอบคดี หลักฐานมันไม่มีแต่แม่งน่าสงสัยดีเอามันไว้ก่อน ทั้งศาลเงียบ เหมือนลมหายใจหยุดเคลื่อนไหว คิรินวางเอกสารแผ่นหนึ่งบนโต๊ะ เป็นรายงานทางการแพทย์ที่ไม่เคยปรากฏในสำนวน เป็นรายงานชันสูตรที่ถูกซ่อนไว้ เหยื่อเสียชีวิตตอนตีสอง แต่รวิพัฒน์ถูกจับตอนห้าทุ่ม นั่นหมายถึง เขาอยู่ในห้องขังตอนเกิดเหตุ เสียงอึกทึกเริ่มดังจากฝั่งผู้พิพากษา ใบหน้าของตำรวจเจ้าของคดีเริ่มซีดเผือด คิรินยื่นโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดข้อความแชทที่ตำรวจคนนั้นส่งไปถึงพยาน อย่าปากมากเดี๋ยวโดนไปอีกคน ผู้คนในศาลเริ่มกระซิบ ภาพตำรวจน้ำตาไหลพรากกลางห้องพิจารณา ไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะเขารู้ว่าประตูคุกรอเขาอยู่ เสียงค้อนศาลดังขึ้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ไม่ใช่การปล่อยรวิพัฒน์ ไม่ใช่แค่การจับตำรวจ หากแต่คือเงาของใครบางคนในมุมห้องพิจารณา ชายชุดดำใบหน้าไม่คุ้นตา ยืนมองคิรินอยู่นาน ก่อนจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดข้อความว่า เป้าหมายคนต่อไป คิริน ชายคนนั้นกดส่งข้อความด้วยมือที่แน่นิ่ง ในแววตาไร้แววลังเล โทรศัพท์ในมือส่งเสียงติ้งเบาๆ ก่อนข้อความตอบกลับจะปรากฏขึ้นบนหน้าจอ อย่าให้เขาหายใจจนถึงรุ่งเช้า คิรินเดินออกจากศาลพร้อมรวิพัฒน์ แสงแดดยามเย็นส่องลงมาแผ่วเบา แต่ในความรู้สึกของเขา ทุกก้าวเหมือนเหยียบลงบนความว่างเปล่า เขาหยุดมองไปรอบตัว สังเกตเห็นรถตู้สีดำคันหนึ่งจอดอยู่ไกลๆ ไม่มีป้ายทะเบียน กระจกติดฟิล์มมืดสนิท และไม่มีใครก้าวลงจากรถ รวิพัฒน์เอ่ยเบาๆ คุณคิริน คุณทำแบบนี้ไม่กลัวหรือ คิรินยิ้มบางๆ แต่ในดวงตามีแววของคนที่เคยเสียอะไรบางอย่างไปแล้ว ผมเคยกลัว จนวันที่น้องสาวผมหายไปเพราะตำรวจเลวที่ไม่มีใครกล้าตรวจสอบ ทันใดนั้น เสียงกระจกแตกดังขึ้นจากฝั่งรถตู้ กระสุนพุ่งเข้ามาเฉียดแขนคิริน เขาล้มลงกับพื้นพร้อมกับรวิพัฒน์ เสียงประชาชนรอบข้างเริ่มหวีดร้อง ควันจากปลายปืนยังลอยคละคลุ้ง แต่มือของคิรินกลับไม่สั่น เขาหยิบกล้องตัวเล็กจากกระเป๋าเสื้อ กล้องที่ถ่ายทอดสดอยู่ตลอดเวลา ส่งภาพไปยังบัญชีออนไลน์ที่มีคนดูนับหมื่น และมีระบบอัตโนมัติที่จะส่งหลักฐานไปยังองค์กรสิทธิมนุษยชนทั่วโลก หากเขาหยุดถ่ายทอดนานเกินหนึ่งนาที คนในรถตู้เริ่มรู้ตัวว่าแผนลอบสังหารผิดพลาด พวกเขาสตาร์ทรถอย่างรีบเร่ง แต่ตำรวจหลายนายที่เฝ้าศาลก็พุ่งเข้าล้อมไว้ทัน คิรินยันตัวลุกขึ้น เลือดไหลจากต้นแขน แต่รอยยิ้มยังไม่จาง เขาหันไปหาตำรวจที่เพิ่งใส่กุญแจมือชายในรถตู้ แล้วพูดกับเสียงสั่นพรา เกมนี้ผมไม่ใช่คนเริ่ม แต่ผมจะเป็นคนจบมันด้วยมือของผมเอง เสียงไซเรนของรถพยาบาลดังขึ้นใกล้เข้ามา ผู้คนเริ่มรายล้อม นักข่าวกรุกล้อมเข้ามาเต็มไปหมด แต่คิรินไม่สนใจคำถามใด เขาหยิบมือถือขึ้นมา เปิดแอปบันทึกเสียง แล้วพูดช้าๆชัดๆ วันนี้พวกคุณเห็นความจริงแล้ว แต่ผมขอสัญญาว่าความยุติธรรมที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น กล้องของนักข่าวหลายช่องยังคงจับภาพเขาไว้ ใบหน้าที่เต็มไปด้วยเลือดและฝุ่น แต่แววตากลับนิ่งแน่ว ราวกับคนที่ผ่านสงครามมาหลายสนาม ขณะเดียวกัน ในห้องสอบสวนของสถานีตำรวจแห่งหนึ่ง ชายชราผมขาวในเครื่องแบบระดับสูงนั่งตัวแข็ง หน้าจอตรงหน้าเขากำลังแสดงภาพไลฟ์สดของคิริน และหลักฐานฉบับเต็มที่เพิ่งถูกปล่อยเข้าสู่ระบบของกรมสอบสวน เสียงเคาะประตูดังขึ้นสองครั้ง เจ้าหน้าที่หนุ่มถือแฟ้มเอกสารหนาเดินเข้ามา วางลงตรงหน้าพร้อมพูดเสียงเรียบ นี่คือคำร้องเรียกสอบสวนย้อนหลังเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับคดีนักโทษปีนั้นครับ ชายชราเงยหน้าช้าๆ เหงื่อผุดขึ้นเต็มขมับแม้อุณหภูมิในห้องจะเย็นเฉียบ เขารู้ดีว่า ชื่อของเขาอยู่ในแฟ้มเล่มนั้น คิรินเดินเข้าสู่ห้องพยาบาลชั่วคราวที่ตั้งขึ้นหน้าศาล เขามองเห็นรวิพัฒน์กำลังนั่งรออยู่ ใบหน้าเต็มไปด้วยความรู้สึกหลายอย่างปะปน หญิงสาวเอ่ยเสียงเบา คุณไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้นะคะ คิรินหันไปสบตา แล้วตอบเสียงหนักแน่น แต่ถ้าผมไม่ทำวันนี้จะมีอีกกี่คนที่ต้องโดนฝังทั้งเป็นด้วยคำว่าระบบ ไฟในตาเขาวาบขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่ไฟของความแค้น แต่คือไฟของคนที่เลือกจะไม่ก้มหัวอีกต่อไป ขณะนั้นเอง เสียงแจ้งเตือนจากมือถือดังขึ้นพร้อมกันหลายเครื่องในห้อง เป็นข่าวด่วน อดีตผู้บัญชาการตำรวจถูกจับกุมตัวแล้ว หลังพบหลักฐานเชื่อมโยงกับคดีปกปิดการใส่ร้ายนักโทษในอดีต คิรินยิ้มช้าๆ แต่ในใจของเขาไม่เคยคิดว่าชัยชนะเพิ่งมาถึง เพราะนี่ไม่ใช่จุดจบ มันคือการเปิดฉากของสงครามระหว่างความจริง กับอำนาจที่เคยอยู่เหนือกฎหมายมาตลอด ค่ำคืนนั้น หน้าศาลากลางเมืองแน่นขนาดไปด้วยผู้คน ป้ายไฟเลดขนาดใหญ่แสดงภาพคิรินยืนถือไมค์พร้อมข้อความหนึ่งที่ทำให้ทั้งเมืองต้องหยุดดู พรุ่งนี้เวลา สิบโมงเช้าผมจะเปิดเผยชื่อของตำรวจ สิบสอง นายที่ร่วมกันบิดเบือนความยุติธรรม ทั่วทั้งโลกออนไลน์ระอุทันที กลุ่มผู้เสียหายในอดีตเริ่มลุกขึ้นมาให้ข้อมูล นักข่าวอิสระหลายสำนักเริ่มตั้งโต๊ะรวมหลักฐาน ชื่อของคิรินขึ้นเป็นคำค้นอันดับหนึ่งในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง อีกด้านหนึ่ง ในห้องประชุมลับของกรมตำรวจชั้นสูง ชายในเครื่องแบบสีกากีทุบโต๊ะเสียงดัง หน้าแดงก่ำด้วยความโกรธ มันคิดว่าตัวเองเป็นใคร มีเสียงหนึ่งแทรกขึ้นมาจากปลายโต๊ะ เสียงแหบพร่าแต่นิ่งราวกับมีบางอย่างอยู่เบื้องหลัง ถ้าเราปล่อยให้มันพูดพรุ่งนี้ทุกอย่างจบ และพวกเราจะไม่มีที่ยืนอีกต่อไป สายตาทุกคู่หันไปมองเขาพร้อมกัน ชายผู้นั้นยกแก้วน้ำขึ้นดื่มช้าๆ ก่อนวางลงและพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นจัด ตัดสัญญาณมันซะก่อนที่มันจะได้พูด คืนนั้นเอง ห้องของคิรินที่โรงแรมชั้นบนสุด ไฟดับลงทันทีในเวลา ศูนย์สอง สิบสาม นาฬิกา กล้องวงจรปิดในทางเดินทั้งหมดขาดสัญญาณพร้อมกัน มีร่างหนึ่งเคลื่อนไหวอย่างเงียบเชียบบนดาดฟ้า มือสวมถุงหนังสีดำ ในมืออีกข้างถือบางอย่างที่ดูเหมือนอุปกรณ์ปิดคลื่นสัญญาณ และระเบิดพลาสติกขนาดเล็ก แต่เมื่อเขาย่องเปิดประตูห้องพักหมายเลข สองพันเจ็ดร้อยหนึ่ง ภาพที่เห็นทำให้เขาหยุดชะงัก ทั้งห้องว่างเปล่า มีเพียงกระดาษแผ่นหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะกลางห้อง ข้อความสั้นๆ เพียงประโยคเดียว ถ้าคุณมาเร็วเกินไปแสดงว่าผมเดินนำคุณอยู่แล้ว ขณะเดียวกัน ในห้องสตูดิโอลับใต้ดินแห่งหนึ่ง คิรินยืนอยู่หน้ากล้องถ่ายทอดสด ไฟสีขาวนวลสาดเข้าหน้าเขาพอดี เขาสูดลมหายใจลึก มองไปยังทีมงานด้านหลัง แล้วพยักหน้า เสียงนับถอยหลังจากระบบดังขึ้น สาม สอง หนึ่ง หน้าจอทุกแพลตฟอร์มโซเชียลในประเทศไทย พร้อมใจกันขึ้นภาพเดียวกัน ใบหน้าชายหนุ่มในชุดสูทสีเข้ม แววตานิ่งสงบแต่ทรงพลัง ก่อนเสียงของเขาจะดังขึ้นว่า นี่คือเรื่องที่ตำรวจไทยไม่อยากให้คุณรู้ คิรินเปิดเอกสารฉบับแรกขึ้นมา กล้องซูมเข้าใกล้ ชื่อบนกระดาษนั้นคือพลตำรวจตรีกฤษณะ วงเกียรติ เสียงฮือฮาดังขึ้นทั่วโซเชียล เพจข่าวใหญ่รีบแชร์คลิปแบบเรียลไทม์ แต่สิ่งที่ทำให้ผู้คนแทบไม่เชื่อสายตา คือภาพแนบหลักฐานชุดหนึ่งที่เขาแสดงขึ้นจอ ภาพจากกล้องวงจรปิดในเรือนจำเมื่อห้าปีก่อน แสดงให้เห็นชายผู้บริสุทธิ์ถูกทำร้ายจนสลบ โดยมีร่างของเจ้าหน้าที่นายหนึ่ง ที่ตอนนี้นั่งอยู่ในตำแหน่งสูงสุดของสำนักงานตำรวจ คิรินพูดเสียงเรียบ ชายคนนี้คือหนึ่งในคนที่ช่วยทำให้หลักฐานสำคัญหายไป และช่วยกันแต่งเรื่องว่าผู้ต้องหาสารภาพผิดด้วยตัวเอง เขาหยิบกระดาษอีกใบขึ้นมา ครั้งนี้คือชื่อของอดีตอัยการจังหวัด คนที่รู้แต่เลือกจะไม่พูด เพราะผลประโยชน์จากเบื้องบน กล้องแพนไปที่โต๊ะผู้สื่อข่าว บางคนหน้าเผือดบางคนลุกออกไปโทรศัพท์ แต่หลายคนเริ่มพิมพ์ข่าวอย่างเร่งรีบ ชื่อแล้วชื่อเล่าถูกเปิดเผย เสียงของคิรินไม่สูงไม่ตะโกน แต่แหลมคมเหมือนใบมีดที่ตัดผ่านชั้นของอำนาจ ทันทีที่ชื่อที่สิบสองถูกเปิดออก หน้าจอขึ้นคลิปเสียงบันทึกการสนทนาในห้องปิด เป็นเสียงของตำรวจระดับสูง ที่ยอมรับว่าตั้งใจโยนความผิดให้ประชาชนคนหนึ่ง เพื่อแลกกับการเลื่อนตำแหน่ง คิรินมองกล้องตรงๆ ก่อนพูดประโยคสุดท้ายของการถ่ายทอดสด ถ้าความยุติธรรมต้องมีราคางั้นผมจะเป็นคนจ่ายให้เอง เสียงปรบมือดังขึ้นจากทีมงานเบื้องหลัง แต่ในดวงตาของเขาไม่มีรอยยิ้ม เพราะเขารู้ว่า นี่คือแค่จุดเริ่มต้น ของการล้างบางครั้งใหญ่ ที่จะเปลี่ยนประเทศนี้ไปตลอดกาล สามวันต่อมา หน้าศาลอาญากลาง แน่นขนาดไปด้วยรถถ่ายทอดสด ประชาชนสวมหน้ากากยืนออหน้าทางเข้า บางคนชูป้ายเราคือเสียงของผู้ถูกใส่ร้าย บางคนถือรูปของญาติที่เคยติดคุกโดยไร้ความผิด คิรินเดินออกจากรถตู้สีดำ สูทสีเข้มตัดพอดีตัว แว่นกันแดดสะท้อนภาพผู้คนที่ยืนรอ แต่เบื้องหลังแว่นนั้น ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยแรงกดดัน วันนี้ เขาไม่ใช่แค่ทนายคิริน แต่คือพยานสำคัญในคดีฟ้องกลับ สิบสอง ขุนอำนาจ ขณะก้าวขึ้นบันไดศาล ชายคนหนึ่งในชุดสูทโทรศัพท์กระซิบข้างหูอีกคน แล้วเดินแยกออกจากฝูงชนไปยังรถตู้สีขาว ไม่มีใครทันสังเกตเห็น ว่ามือของเขาไม่เคยละจากปืนพกใต้เสื้อแจ็คเก็ต ในห้องพิจารณาคดี เสียงพนักงานอัยการเริ่มเปิดคดี แต่ทุกคนในห้องรู้ว่า วันนี้ไม่ใช่แค่การไต่สวน มันคือสมรภูมิแห่งความจริงและคำลวง เวลา สิบเอ็ดจุดสี่สอง นาฬิกา เสียงระเบิดดังขึ้นจากลานจอดรถด้านหลังศาล กระจกในห้องพิจารณาไหวสะเทือน เจ้าหน้าที่วิ่งโกลานออกไปตรวจสอบ คิรินยังนั่งนิ่งอยู่กับที่ สายตาเขาไม่ได้มองไปยังต้นเสียง แต่จ้องตรงไปยังฝั่งจำเลย พลตำรวจตรีกฤษณะหันกลับมามองเขาเช่นกัน รอยยิ้มที่มุมปากของนายตำรวจนั้น เต็มไปด้วยการเย้ยหยัน แต่เพียงไม่กี่วินาทีถัดมา ประตูห้องพิจารณาเปิดออก ผู้พิพากษาหญิงวัยกลางคนเดินเข้ามาพร้อมเอกสารชุดหนึ่ง วางมันลงบนโต๊ะ แล้วกล่าวอย่างชัดเจน มีหลักฐานใหม่ที่ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายจำเลยมีการซ่อนพยานและบิดเบือนข้อมูลต่อศาล เสียงฮือฮาเริ่มขึ้นอีกครั้ง กล้องของสื่อมวลชนที่ได้รับอนุญาตถ่ายทอดในห้อง ซูมเข้าใบหน้าของคิริน ที่ตอนนี้ไม่ได้มีแค่แววตาแห่งชัยชนะ แต่เต็มไปด้วยรอยแผลของการต่อสู้ เสียงผู้พิพากษาดังต่อ ศาลอนุมัติหมายจับพลตำรวจตรีกฤษณะและผู้ร่วมกระทำผิดทั้งหมด สิบสอง ราย โดยให้ควบคุมตัวทันทีในห้องพิจารณา เจ้าหน้าที่พิเศษบุกเข้ามาทางประตูด้านหลัง ใส่กุญแจมืออย่างรวดเร็ว เสียงตะโกนด่าทอปะปนกับความตกใจดังทั่วห้อง คิรินยังคงนั่งนิ่ง เขาก้มหน้าลงเล็กน้อย แล้วกระซิบกับตัวเองเบาๆ เพื่อคนที่เคยถูกเงียบเสียงวันนี้พวกเขาจะได้ยินแล้ว หนึ่งสัปดาห์หลังคำพิพากษา ชื่อของคิรินกลายเป็นหัวข้อข่าวไปทั่วประเทศ ทุกหน้าหนังสือพิมพ์ขึ้นพาดหัวว่า ทนายอัจฉริยะผู้เขย่าอำนาจมืดทั้งระบบ แต่เช้าวันจันทร์ที่ดูเหมือนปกติ กลับไม่มีใครเห็นเขามาปรากฏตัวที่สำนักงาน ไม่มีโพสต์ไม่มีข่าวไม่มีแม้แต่สัญญาณจากโทรศัพท์ เลขาของเขาโทรหาหลายครั้ง แต่สิ่งที่ได้กลับมา คือเสียงระบบตอบรับว่าเบอร์นี้ไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ ทีมข่าวเริ่มตั้งข้อสงสัย เพื่อนสนิทของเขารายหนึ่ง เปิดเผยว่า เมื่อคืนก่อนการหายตัว คิรินทิ้งเอกสารปึกใหญ่ไว้บนโต๊ะทำงาน พร้อมข้อความเพียงบรรทัดเดียว ถ้าฉันหายตัวไปให้เปิดสิ่งนี้ในวันพรุ่งนี้ เมื่อเปิดแฟ้มเอกสาร สิ่งที่อยู่ข้างใน ไม่ใช่เพียงหลักฐานต่ออีกคดีหนึ่ง แต่คือโครงสร้างขององค์กรลับ ที่มีทั้งเจ้าหน้าที่รัฐนักการเมืองและกลุ่มทุนรายใหญ่ ชื่อของบุคคลในนั้น บางคนคือคนที่เขาเคยจับได้ว่าโกง แต่บางคน คือคนที่เคยยืนอยู่ข้างเขาในศาล ทันทีที่เอกสารถูกส่งให้ตำรวจ ก็มีคำสั่งย้ายฟ้าผ่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สื่อหลายสำนักโดนบล็อกข่าว มีนักข่าวหายตัวไปสองราย กลุ่มนักเคลื่อนไหวเริ่มตั้งข้อสงสัยว่า คิรินอาจไม่ได้หาย แต่อาจถูกเก็บ ค่ำวันเดียวกัน บนหน้าจอทีวีที่ห้องพักของหญิงชราผู้หนึ่ง มีเสียงเคาะประตูเบาๆ เธอเดินไปเปิด พบกล่องไม้เก่าๆใบหนึ่งวางอยู่หน้าบ้าน เมื่อเปิดออก ข้างในคือนาฬิกาข้อมือเรือนเดิม ที่คิรินเคยใส่ขึ้นศาล และจดหมายลายมือเขียน เพียงห้าคำ อย่าเชื่อทุกอย่างที่เห็น คืนวันนั้น ฝนตกหนักทั่วทั้งกรุงเทพ ฟ้าผ่าใส่เสาสัญญาณริมตึกสูง ท่ามกลางเสียงฟ้าร้อง ชายคนหนึ่งในเสื้อกันฝนสีดำ เดินเข้าไปยังอาคารร้างย่านรัชดา ภายในห้องใต้ดินที่มืดสนิท มีเพียงแสงจากจอมมอนิเตอร์หลายสิบจอที่กำลังฉายภาพกล้องวงจรปิดจากทั่วประเทศ ชายในเสื้อกันฝนถอดฮูดออก ใบหน้านั้นคือคิริน เขายังมีชีวิตอยู่ และเขาไม่ได้หนี แต่กลับมาอยู่ในจุดที่สามารถเฝ้าดูทุกการเคลื่อนไหว เบื้องหลังเขาคือทีมคนเพียงห้าคน อดีตตำรวจสายสืบ อดีตแฮกเกอร์ที่เคยติดคุก อดีตอัยการที่ลาออกกลางคดี และหญิงชราผู้เปิดกล่องนาฬิกา ทั้งหมดกำลังทำในสิ่งเดียวกัน เปิดโปงองค์กรที่แม้แต่ศาลก็เอื้อมไม่ถึง คิรินเดินไปยังจอมอนิเตอร์จอหนึ่ง บนหน้าจอคือภาพของผู้ว่าราชการจังหวัดในห้องลับ กำลังนับเงินสดที่เรียงอยู่เต็มโต๊ะ เขากดบันทึกไฟล์ลงในแฟลชไดรฟ์แล้วยื่นให้ชายอีกคนพร้อมคำสั่ง ส่งให้ช่องข่าวภายในคืนนี้ ชายคนนั้นพยักหน้าแล้วหายไปในความมืด ขณะเดียวกัน ชายอีกคนในชุดสูทกำลังยืนหน้ากล้องสัมภาษณ์กับสื่อ คิรินหนีเพราะเขากลัวความจริง เขาไม่มีทางกลับมาได้อีก แต่คำพูดของเขาเพิ่งจบ เสียงโทรศัพท์จากนักข่าวดังขึ้น ปลายสายส่งลิงก์คลิปใหม่ล่าสุดจากแหล่งนิรนาม เมื่อคลิปเปิดขึ้น ภาพในนั้นคือคลิปสดจากกล้องซ่อนที่แฉการคอร์รัปชันของตัวเขาเอง พร้อมเสียงของคิรินที่พูดชัดเจน ผมไม่ได้หายตัวไป ผมแค่ไม่ต้องการต่อสู้ในเกมที่ถูกวางหมากไว้แล้ว แต่ตอนนี้ผมคือคนวางหมากเอง เสียงของคิรินในคลิปยังคงก้องอยู่ในห้องข่าวทั่วประเทศ ผู้คนทั้งในเมืองและต่างจังหวัด ต่างแชร์คลิปวิดีโอที่แฉความจริง เหมือนไฟลามในป่าแห้ง ค่ำวันเดียวกัน สภาผู้แทนราษฎรถูกปิดประชุมฉุกเฉิน เจ้าหน้าที่ระดับสูงบางคนเริ่มลาพักงานกระทันหัน และมีคนอีกหลายราย เดินทางออกนอกประเทศอย่างไร้ร่องรอย ในห้องลับใต้ดินเดิม คิรินยืนมองจอมอนิเตอร์ที่ค่อยๆดับลงทีละจอ เขาหันกลับมา มองหน้าทีมของเขาทีละคน แล้วพูดเบา ฮ่าฮะ ถึงเวลาที่เราควรปิดม่านอ หญิงชราพยักหน้า แล้ววางกล่องไม้ใบนั้นกลับเข้าที่เดิม ปิดฝาด้วยมือสั่นไหว เธอพูดเสียงเรียบ บางความยุติธรรมต้องทำในความเงียบ ก่อนจะจากไป คิรินเขียนบรรทัดสุดท้ายลงในสมุดบันทึกที่เขาใช้มาตลอด ถ้าความจริงไม่มีคนเชื่อ เราจะเป็นเงาที่ทำให้มันเจ็บปวด สิ้นเสียงปิดประตูห้องใต้ดิน ไฟทุกดวงดับลง พร้อมเงาของความเงียบงันที่เย็นเยียบ และเครือข่ายแห่งความลับ ก็จางหายไปอีกครั้ง อย่างไร้ร่องรอย แต่ยังคงจับตาทุกคนจากความมืดที่ไม่มีใครมองเห็น จบตอน